อีดโอ้ยเรือ นั่งเรือกันจ้า ว้ายบ๊ายบาย เฮ้ยหวาดเสียวอ่ะ
ว่าเสียว
นี่เขาเรียกว่าเรือหางยาวนะคะภาษาอังกฤษ
หนูไม่ได้ยินหนูไม่ได้ยิน
long tail boat
หนูไม่นะ หนูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
โอเค เสียงเครื่องยนต์ดังมาก นี่เรือหางยาวเรือหางยาว
จับไว้เดี๋ยวหล่น
อันนี้คนขับนะครับ ผักตบชวาเต็มเลย นี่คลองอะไรเนี่ย
คลองอะไรเอ่ย
นายโยกคลองอะไร
ไม่รู้
คลองอะไรอ่ะ
ปลาที่ตักปลา
ฮะ
ที่จับปลาพี่ที่ปักปลา
คลองสองห้อง
คลองสอง
ยอตักปลา
อ๋อยอตักปลาจ้า
พี่ดาเราเจอว่าโฮมอเวน
เอาเลี้ยวเลี้ยว
โอ้โห
เจอร์
อ๋อ
เราเจอว่าโฮมอเวนเจอร์
โอ้โหโมเวนเจอร์นี่มีมะพร้าวเต็มเลยข้างทาง
จะไม่มีตัวเทโผล่ขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศข้างคลอง
แต่เสียงดังมากเลยขาหนูสั่นเลย
นี่นะจ๊ะ ขาสั่นเลย โอ้ใช่มีเครื่องยนต์มันสั่น
โอ้โหขาสั่นเลยเหรอ
ว้าย มีเรือมาสวนด้วย เรือขายเต็ม โอ้โห
ตอนแรกว่าหลบเรือ
ขับแบบ ขับเก่งมากอ่ะ นี่ ตีโค้งมาเลยครับผม โอเคครับ
เฮ้ย
ถึงแล้วร้านอะไรเนี่ย ชื่อร้านอะไรจ๊ะ ชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไร
ร้านบ้านสวนพาฝัน
บ้านสวนพาฝัน เฮ้ย ดูทางเข้า
โอ้ยทางเข้าทางเข้า
ดูทางเข้าซะก่อนเฮ้
โอ้โห
ย โอ้โห สวยมาก ว้าย
ดอกตกมาเลย
โอ้โห ดูทางเข้าซะก่อน
แม่ดูดอกตกเลย
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ เฮ้ย เราเข้ามาอยู่ในความฝันแล้วนะจ๊ะ
หันหน้ามาทางนี้
เลิศอ่ะ โอ้โห นี่ โอ้โห ถึงแล้วจ้ะ ดูที่จอดเรือก่อน
แม่หนูปาลงน้ำเลยนะ
ได้ มันเป็นดอกไม้ เดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นนะจ๊ะ ขึ้นทีละคน
อุ้ย ปึ้ง